สวัสดีครับวันนี้ผมก็ มาอีกสวนนึงวันนี้ จะมาดูมะม่วงที่ ทาบไปแล้วที่ผมทำคลิปไปดูเนาะว่าผลมันจะเป็นยังไงมั่ง อันนี้ก็เป็นอีกสวนเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นล้วนๆนะครับฝั่งนี้ ที่ผมก็มันไม่ใช่ที่ราบก็เป็นที่เขาหน่อย แต่ก็ ไม่มีปัญหาครับรถไถวิ่งไปได้หมดนู่นครับฝั่งนู้นที่ผมถ่ายคลิปให้ดูประจำฝั่งนู้นเป็นพวกมะม่วงน้ำดอกไม้ ปลาลั่นเขียวเสวยนะครับฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเป็น มะม่วงแก้วขมิ้นล้วนๆนะครับฝั่งนี้ ที่เขาขาย กันตามไฟแดงนะครับสามแยกสี่แยกไฟแดงครับ ที่เขาขายลูกละ20 บาท ถุงที่เขาสับขายเป็นเนื้อเหลืองๆครับ20-30 บาทนี้นะครับพันนี้นะครับ พันนี้ผมก็ได้มาจาก ต่างประเทศเลยนะครับเป็นของ อะไรเขาเรียกแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็100 กว่าต้น วันนี้ผมก็จะพามาดูที่ผมทาบไปแล้ว ว่ามันจะเป็นยังไงนี่ครับ หลังจากผมทาบไว้เอานี้เป็นต้นที่ทาบตั้งแต่ปีที่แล้วครับนี่ก็พุ่มใหญ่แล้ว พุ่มใหญ่แล้วก็จะมีพวก อันนี้เป็นตอต้นแก้วขมิ้นนะครับที่ผมทาบไว้ นี่ม่วงทาบไปปีนึงนี่อันนี้ก็มีใบแล้วใบของแก้วขมิ้นเราก็ต้องดึงออก เราก็จะเอาแค่ต้นของน้ำดอกไม้สีทองเอาไว้นะครับนะครับ ฝั่งนู้นก็ใช่นะครับต้นนู้นแต่มันภาพไม่ค่อยชัดนู่นครับที่ตั้งๆอยู่ผมก็ทาบไปแล้ว เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ที่ผมทาบไปดูก็ไปทาบกันได้นะครับ นี้ก็ที่ผมทาบไว้เนี่ยครับ ไม่ถึง20 วันครับนี่นะครับ ออกแล้ว แล้วก็จะมีแมลงมากวนครับนี่ครับ แมลงเขาจะมากัดใบแล้วก็จะเป็นพาหะของเชื้อโรคครับมันก็จะลามครับ แต่มันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรครับเพราะม่วงมันยังเล็กอยู่เดี๋ยวมันก็ทิ้งใบเดี๋ยวก็แตกใบมาใหม่ครับ นี่ครับ เขาก็จะติดเขาก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องกรีด นะครับเอาคัตเตอร์กรีดออก ให้เขายอดกระพุ่งออกมาใหม่
ตัวนี้ก็ออกแล้วนะครับนี่ อันนี้ผมทาบไปไม่น่าจะถึง20นะ ไม่ถึง20วัน แล้วผมก็ ต้องฟันนะครับฟันยอดให้มันออกฟันให้มันร่วนไปเลย เพราะว่าจะได้ให้ตัวนี้มัน รีบออกครับ แล้วก็ฟันนะฟันบนนี่เลยฟันกิ่งออกฟันใบมันออก ให้มันทะลึ่ง ออกมาเลยครับมันก็จะออกมาไวอันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองมีต้นครับ ปีนี้ผมก็ทาบไปหลายต้นอยู่ ผมก็ว่าจะทาบให้หมดเลยครับเนี่ย แถวนี้เป็นแก้วขมิ้นทั้งแถวเลย เป็นทางเข้า ไร่ครับ นี่ครับ ทางเข้าไร่ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีก2กิ่ง ที่ผมทาบไว้นะครับ ก็ติดครับ ติดแล้ว นะครับ เราก็ต้องฟันออกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้มันออกไวๆนะครับ นี่ครับผมทาบไป2กิ่งก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ติดทั้ง2กิ่งเลย ผมก็จะเน้นเป็นหน่อไม้สีทองครับ เพราะว่ามันเป็นความต้องการของตลาดนะครับ อันนี้ก็ได้ครับเนี่ย กิ่งนี้ยังออกไม่เท่า นี่ทาบพร้อมกันนะครับ อันนี้จะใบเขียวแล้วอีกฝั่ง อีกกิ่งนึงก็ใบยังไม่เขียวเลยนะครับ